สวัสดีครับ วันนี้บ้านโพธิปักจะพาไปทำอะไร เดี๋ยววันนี้บ้านโพธิปักจะลองพาไปทำโลโก้ หรือว่าลายน้ำ เพื่อที่จะนำไปเป็นโลโก้ของเราหรือว่าไปแปะ ตรงปกคลิป หรือว่าใส่ใน KineMaster ในการบันทึก เรามาดูแอปที่จะทำกันแอปอะไร แอปเดิมเอาไป Line Camera ถ้าท่านใดที่ดาวน์โหลด Line Camera แล้วก็เข้าไปได้เลย แต่ถ้าท่านใดยังไม่ได้ดาวน์โหลด ก็ดาวน์โหลดที่ Play Store หลังจากดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ อ๋อมีอีกแอปหนึ่งที่จะต้องดาวน์โหลดก็คือแอป Eraser ไอ้ตรงนี้ที่อยู่ข้างๆข้างๆไอ้ Line Camera เดี๋ยวผมเปิดให้ดู หน้าตาของแอป Eraser กดเข้ามามันจะเขียนว่า Background Eraser ให้เราไปพิมพ์ใน Play Store มันก็จะขึ้นไอคอนนี้ แล้วก็ดาวน์โหลดไว้ได้เลยครับ ต่อไปเราจะเริ่มไปทำลายน้ำกัน เข้าไปที่ Line Camera โอเค Line Camera แบ่งปันไปแล้วคลิปแรก แต่คลิปแรกเราทำปกคลิป โดยที่เข้าไปที่แกลเลอรี่ แต่วันนี้เราจะทำลายน้ำหรือโลโก้ เราจะเข้ามาที่ Paint ก็ได้ ภาพปะติดก็ได้ แต่วันนี้เราจะเข้าไปที่ Paint กดที่ Paint หลังจากนั้น ไอ้ตรงนี้ตรงที่เลื่อนไปเลื่อนมาอยู่นี่มันจะเป็นฉากหลัง ผมแนะนำว่าฉากหลังที่เราจะใช้ให้เป็นสีดำหรือว่าเป็นสีขาวดีที่สุด เพราะว่าหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเราจะต้องไปตัดฉากหลังออก แต่บ้านโพธิปักจะเอาสีขาว ทีนี้พอเราได้สีพื้นหลังเสร็จปุ๊บ แล้วก็กดคำว่าแต่งรูปกดแต่งรูปเข้าไป มันก็จะเห็นไอคอนที่เราเคยทำได้แล้วในส่วนของ Line Camera สำหรับคลิปนี้เราจะทำเป็นโลโก้ตัวหนังสือ ทำเป็นตัวหนังสือ แล้วไปตัดลายน้ำออก ถ้าท่านใดอยากจะใส่สติกเกอร์หรืออยากจะใส่อะไรเข้าไปก็ค่อยไปดัดแปลงเอา แต่สติกเกอร์ตรงนี้ ตรงที่เลื่อนไปเลื่อนมาอยู่เนี่ยมันถ้าใครยังไม่ได้โหลดก็กดดาวน์โหลดไปได้เลยแต่ยกตัวอย่าง ไปข้างๆกันไกลฝั่งขวามือตัวการ์ตูน3ตัวนี่อันนี้คือผมดาวน์โหลดมาแล้ว เอาปัดซ้ายดิเป็นรูปแมวนี่ก็ดาวน์โหลดมาแล้ว ถ้าท่านใดกดเข้ามาแล้วมันยังไม่ขึ้นอะไรก็ให้กดดาวน์โหลดไปเลย เพื่อที่เราจะนำไว้ใช้ เราเริ่มทำกัน เข้าไปที่ตัว T เหมือนเดิมตัว T ปุ๊บ แล้วก็กดคำว่าข้อความ อันนี้เราจะมาเขียน ข้อความก่อนหรือว่าเขียนชื่อช่องก่อน บ้านโพธิปักจะเขียนอีกช่องหนึ่ง จุดเริ่มต้นจอจานจอจานสระอุ พอแค่2ตัวก่อน แล้วก็กดต่อไปข้างบน แล้วก็กด ฟอนต์ AA บวกก็จะไปหาฟอนต์ ทีนี้ จุดเริ่มต้นจะเอาตรงที่เอาฟอนต์ ซารังเฮโย กดเข้าไป แต่จริงๆแล้ว เราจะ พิมพ์ทีเดียวก็ได้ แต่ถ้าเราพิมพ์ทีละตัวเราจะสามารถวางจุดได้ วางจุดได้ว่าเราจะชอบวางจุดไหน ในรูปแบบใด เราก็สามารถวางได้ แล้วก็วางตรงนี้ เอาสี บ้านโพธิปักจะใส่ตัวหนังสือสีขาว สีขาว เอาขอบเอากดไปที่ขอบจะใส่ขอบสีแดง ถ้าพื้นหลังเราเป็นสีขาว แล้วตัวหนังสือเราเป็นสีขาว ขอบให้ใส่เป็นสีอื่นเพราะว่าตอนเราไปตัด ถ้ามี ขอบสีอื่นเนี่ยมันจะหุ้มเหมือนกับหุ้มสีขาวข้างในไว้อะแอปนี้มันจะตัดไม่ถึง แต่ถ้าเราให้มันเป็นสีขาวเลยพื้นหลังมันเป็นสีขาว ตอนตัดมันก็จะตัดออกไปทั้งหมดเลย อันนี้บ้านโพธิปักใส่ ขอบสีแดง ขยับนิดนึง กดถูก กดข้อความต่อดอเด็ก ใส่ดอเด็กกดต่อไป เลือกฟอนต์เหมือนเดิมซารังเฮโย ก็เลื่อนออก ใส่สีขาว ใส่ขอบกดไปที่ขอบสีแดง เอาความหนาบางเลือกเอาอยู่ที่เอาจะเอาแบบไหน ใหญ่ไปให้มันเท่ากันแล้วก็ขยับเอาเลือกเอา ว่าเราจะเอาเล็กเอาใหญ่ ปุ๊บ ติดกันนิดนึง กดถูก ไปอีกเอาสระเอ กดต่อไปข้างบน เลือกฟอนต์ เหมือนเดิม แล้วก็ขยายเอา ขยับปุ๊บ เปลี่ยนสีตัวหนังสือ บ้านโพใส่สีขาวใส่กรอบสีแดง แล้วก็ทำความหนาความบางเราก็เลือกเอาเหมือนเดิมครับ เราจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆถ้ามันมี พยัญชนะหรือมีอะไรเราก็พิมพ์ไปพร้อมกันเพราะมันจะพิมพ์ของมันไม่ได้ เริ่มรอเรือ สระอิไม่เอกปิดสระอิไม่เอก ปุ๊บ นี่ เลือกฟอนต์ นี่เรา จัดวางผลข้อดีของการพิมพ์ทีละตัว เราสามารถจัดวางได้ เราจะจัดวางแบบไหนเราสามารถวางได้ตามใจชอบเราแต่ถ้าเราพิมพ์ทีเดียว เราจะเอียงตัวหนังสือเราจะอะไรมันจะทำลำบากเพราะว่ามันเป็นฟอนต์เดียว กดขอบใส่ขอบสีแดง เอาหนาบางเลือกเอา ปุ๊บ ไปต่อใส่มอม้า เลือกฟอนต์เหมือนเดิม แล้วก็กดเลือกฟอนต์ เราให้ติด แล้วก็เอียงเอานิดนึงอยู่ที่เราชอบเอาเพิ่มความหนาสักหน่อย ใส่ขอบสีแดง ว้าว เอาตัวหนังสือใหม่มันเป็นสีดำ ใส่สีขาวใส่ขอบเอา ขยับลงนิดนึง หาความเหมาะสมเอาแล้วแต่บางคนก็ชอบอีกแบบนึง กดถูก เพื่อความรวดเร็ว ผมอันนี้ต้นเนี่ยผมจะใส่ไปเลย ต่อเต่าไม่โทนอหนูต่อไป ฟอนต์เหมือนเดิม เราก็เลือกเอา ฟอนต์ปุ๊บแล้วก็ดึง เอามาใส่ เห็นไหมถ้าเราไม่พิมพ์ทีละตัวเนี่ยสังเกตว่า เราจะไม่สามารถ เลือกวางได้เลือกวาง ตัวหนังสือว่าจะให้เอาชิดหรือไม่ชิด นี่ถ้าเรา พิมพ์ทีเดียวมันก็จะ ได้ไม่ตามใจเรา สีขาว ใส่ขอบสีแดง กดถูกเอาเลื่อนหน่อยหนึ่ง โอเค ทีนี้ถ้าเราจะเพิ่มพวกไอ้ ตัวการ์ตูนหรือว่าโลโก้หรือว่าอะไรเราก็เพิ่มเข้ามาเหมือนเดิมโดยที่การไปที่รูปหัวใจ กดไปที่กรรไกรเหมือนคลิปแรก แล้วกดไปที่ เลือกเอาอันนี้ผมจะตัดฉากหลังแล้วที่คลิป2ที่เรื่องการแบ่งปันในส่วนของฉากหลัง เราก็เอาอันที่ไม่มีฉากหลังมาอันนี้เราจะกดเอาอันนี้ เพื่อที่จะมาวางข้างล่าง ต่อไป แล้วกดโอเค เพื่อที่เราจะเอามาวางข้างล่างตรงนี้ นี่ ปึ๊บถ้าตัวหนังสือจอจานสรุปมันอยู่ข้างล่าง Subscribe แล้วก็กดตรงจอจานมันก็จะขึ้นมาข้างบนนี่ ทีนี้ถ้าเราทำตรงนี้แล้วเราพอละ เราก็จะบันทึกเหมือนเดิมแต่ถ้าใครต้องการที่อยากจะได้สติกเกอร์มาตกแต่งให้มันดูสวยงามอันนี้ก็พิจารณาแต่ละบุคคล ว่าชอบแบบไหนก็เลือกเอา ทีนี้บ้านโพธิปักจะพอตรงนี้เพื่อจะบันทึกแล้วก็ไปตัดฉากหลังต่อ อ้าวเรากด ลูกศรสีเขียว โอเค บันทึกแล้วมันก็จะไปอยู่ที่ คลัง ลายคำอยู่ในคลังรูปเหมือนเดิม นี่มันก็จะไปอยู่ในคลังรูปเหมือนเดิม คลังของ ลายคาเมล่า อันนี้ ทีนี้ต่อไปเราจะไปตัดฉากหลัง แอปนี้การตัดฉากหลัง ก่อนหน้านี้บ้านโพธิปักบอกว่าให้ไปดาวน์โหลดในส่วนของ แอป Background Eraser ถ้าทุกท่านโหลดมาแล้วเราก็จะเข้าไปใน background กดเข้าไปตรง background eraser มันจะขึ้นมาหน้าจอนี้ ให้เรากดไอตัวคำว่าโหลดภาพเนี่ยไอโหลด photo เนี่ยให้เรากดเข้าไปตรงนี้ นี่มันก็จะขึ้นเหมือนกันเราก็กด หาว่าเราจะเลือกเอาอัลบั้มไหน อันนี้จุดเริ่มต้นมันอยู่ใน Line Camera แล้วเราก็กดมาได้เลย ปุ๊บ มันก็จะเข้ามาหน้านี้ ทีนี้พอเข้ามาหน้านี้เสร็จปุ๊บ ไอ้ลูกศรตรงเนี้ยเราจะเลื่อนก็ได้ไม่เลื่อนก็ได้แต่ถ้าฉากหลังมันเป็นสีขาวอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องเลื่อนก็ได้เพราะว่าเราจะตัดสีขาวออกทั้งหมด แต่อย่าลืมว่าสีขาวในตัวหนังสือมันจะไม่โดนตัดออกเพราะว่ามันโดนขอบสีแดง คุมไว้ละ ไอ้เจ้าตัวเลเซอร์เนี่ย ถ้าไม่มี ตัวไหนคุมสีเดียวกันไว้อะเขาจะตัดออกไปหมดเลย แต่อันนี้สีขาวเราคุมกรอบแดงไว้ละมันจะยังอยู่ ทีนี้ก็กดข้างบนลูกศรขวามือบนสุดย้อนไป แล้วทีนี้เรามาดูแถบข้างล่างพวกนี้ที่เป็น แถบล่างที่มีกรรไกรมี auto มีพวกเนี้ย ให้เรากดมาที่ auto นี่กดมาที่ auto แล้วก็สังเกต ไอ้ปุ่มสีแดงๆที่อยู่ตรงเนี่ยที่ขยับไปขยับมาเนี่ยเรากดลากได้ เรากดลากได้ เราลากมาวางตรงที่ว่างสีขาวเพื่อที่เราจะตัดพื้นหลังสีขาวเราก็กดปุ่มแช่ไว้แป๊บหนึ่ง แล้วก็วางนี่เห็นไหมมันจะตัดออกหมดเลย ไอ้พวกนี้จะเหลือหมด พวกนี้จะเหลือหมดสีขาวที่อยู่ในตัวหนังสือจะเหลือหมด แต่ถ้าสมมุติ ถ้าเราจะยังไม่ตัดฝั่งขวามือเนี่ยที่เลยโลโก้ไปที่มีเลขหนึ่งมีลูกศรเนี่ยเราจะย้อนกลับเราก็กดปุ๊บนี่เรากดมันก็ย้อนกลับ แต่ทีนี้อีกตัวหนึ่งไอ้ตัวที่เป็นรูปยางลบ ตัวรูปยางลบเรากดตัวรูปยางลบตัวนี้ สำหรับตัวเนี้ย มันจะลบในส่วนของที่เราต้องการว่าเราจะลบส่วนไหนไม่จำเป็นต้อง ลบหมดไอ้ตัวยางลบเนี่ยนี่ดูเนี่ยเราลากไปมันจะลบเฉพาะในส่วนตรงนี้ นี่ส่วนตรงนี้ รายละเอียดเราสามารถเก็บรายละเอียดได้ ทีนี้เราต้องการลบฉากหลังทั้งหมดเรากดกลับคืน ตรงลูกศรขวามือข้างล่างกดกลับคืน1กลับคืน2กลับคืน3ก็จะปกติ เราก็กดมาที่ auto เหมือนเดิม auto แล้วก็กดไอ้ปุ่มไอ้สีแดงๆตัวนี้ไอ้แดงๆข้างล่างเพื่อที่จะ ตัดสีขาวออกก็กดแช่ไว้นิดนึงแล้วก็เอาปล่อย นี่พอเราปล่อยเสร็จปุ๊บมันก็จะตัด หลังจากตัดเสร็จแล้วเราก็กด ถูกดอนข้างบนขวามือ กดไป แล้วก็กด save กด save แล้วกดถูกขวามืออีก กด เรียบร้อย ทีนี้ ภาพที่เราตัดโลโก้ที่เราตัดออกไปแล้วมันก็จะไปอยู่ในส่วนของอัลบั้มของ Eraser เราก็กดออกไปออกแอปไปเลย ออกแอปไป แล้วไปดูตรงอัลบั้ม มันอยู่ไหม อัลบั้มนี่ Eraser อยู่นี่ ปุ๊บ นี่มันมาละ โดนตัดฉากหลังออกเรียบร้อยเราก็สามารถไปวางกับ ปกคลิปหรือว่าวางกับไอ้ KineMaster ในการตัดต่อของเราได้ ถ้าใครอยากจะชอบรูปแบบไหนก็ลองเล่นดูใน Line Camera มันจะไม่ยาก เล่นง่ายๆสำหรับการทำโลโก้ในคลิปนี้ ก็น่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกท่าน ก็ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนหรือว่าติดขัดตรงไหนก็คุยในไลน์กลุ่มได้ว่า ติดขัดตรงนี้ตรงนี้ก็มีท่านผู้รู้หลายท่านที่ว่าเข้ามา แนะนำเข้ามาช่วยเหลือ สำหรับคลิปต่อไปบ้านโพธิปักก็จะแบ่งปันในส่วนของ การทำปกช่อง เพราะสังเกตดูว่าหลายๆช่องยังไม่มีปกถ้ามีปกมันก็จะสวย มันก็จะดูดีขึ้นมานิดนึง ก็คลิปหน้าก็จะทำปกช่อง เน้นปกช่องไม่ใช่ปกคลิป ปกช่อง โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ